อ้าวพบค่ำโชว์เรื่องต่อไปนี้นะครับอุ้มอุ้มอุ้มมานี้หน่อย นะฮะจะให้เล่นเกมสักนิดหนึ่ง
นั่งนับเงิน
มา
นั่งนับเงินกับพี่เบิ้ล
เฮ้ยเดี๋ยวอุ้มนั่งนับเงินยังไม่หมดเลยเหรอ โอ้โห
คือเยอะขนาด
มายืนตรงนี้ลงมา
นี่นั่งนับไปหลายนาทีแล้วยังไม่หมดเลย
อ่า อ่ายืนตรงนี้นะ
มีอะไรจะใช้อุ้มคะ
เดี๋ยวพี่กำภูก็จะมีเกมปริศนาให้ใบ้นิดหนึ่ง
อืม
มันจะเป็นเรื่องราวพบค่ำโชว์ต่อไปนี้
อ่า
นะครับ ถ้าเห็นพี่กำภูทำอย่างนี้คืออะไรเออ
เป็นเครื่องเป็นเครื่องดนตรีอะไรใช่ไหม หรือเป็นอะไร
อะไรพี่ทำอะไรอะ เนี่ย พี่ทำอะไร
มันเป็นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่ง
อ่ะใบ
อะไรอะคะ
นี่อะไร
เครื่องดนตรีอะไรไวโอลิน
อ่ะ
ไวโอลินปะ
ไม่น่าใช่ค่ะต้องเป็นเครื่องสายอะ
เครื่องสายเครื่องสาย
เออเออคิดว่ามันเป็นอะไรเดี๋ยวมีติ๊บนะถ้าตอบถูกเดี๋ยวมีติ๊บ
อ่าคิดว่าเป็นอะไร เครื่องสาย สีซอ
อ่าซอสีให้ควายฟังอ่ะ
ซอ
ซอมันต้องอย่างนี้
อ๋อซอมันจะแนวแนวตั้งอย่างนี้อ่า
เออถ้าอย่างนี้อย่างนี้
อะไรอะไร
พินนะคะ
พินเหรอ
ฮะ ฮะ
พิน
โอ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
ก็
เดาอุ้ยเก่งมาก
บอกว่าว่าหนูฉลาดหนูฉลาด
เก่งมากอ้าวหมดตัวแล้วเหลืออยู่สิบบาท
<laughs>
เหลืออยู่เหลือหนึ่งสิบบาท
ก็ยังเอานะ
โอ้ชีวิต
ดูสิ
เออ
เออ
นับนับยังไม่เสร็จอีกเหรอ
คิว อาร์ code ได้นะคะ
ฮะ ฮะ
คิว อาร์ code
นั่นแน่เก่งแล้วนะเดี๋ยวนี้เก่งแล้วนะเดี๋ยวนี้
แหมเดี๋ยวนี้แบบตบปากตบคำ
ไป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 เป็นไปนับเงินต่อเลย ไปนับเงินต่อนับยังไม่เสร็จอ่ะตั้งแต่ต้นรายการอ่ะ
<laughs> ค่ะเยอะขนาดนั้น
เป็นเรื่องราวของพิณครับ พิณนี้เป็นพิณเสียงใสของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งบ้านอยู่บ้านคุณน่ะคุณรัชนี
อืม แอล เอ
เออร้อยเอ็ดบ้านเจ้า
ติ
เออน้องซื้อว่าน้องกิ๊ฟน้อยผมเนี่ยเห็นน้องโลดแล่นอยู่ในโซเชียล
อ่า
แล้วก็เล่นพิณ เล่นพิณโชว์
ค่ะ
จากที่แบบไม่มีใครตาม จนกระทั่งมีคนติดตามเยอะแยะแล้ว
อืม
น้องก็สามารถเอาพิณไปประกอบอาชีพ
หมายถึงออกรับงานโชว์ได้ด้วย
รับงานรับการไม่น่าเชื่อเดี๋ยวไปฟังแล้วก็ไปดูลีลาการเล่นพิณของน้องกิ๊ฟน้อยเชิญครับ อ่ะลำ ลุกขึ้นไปลำลุกขึ้นไปลำ ฮึบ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 
เป็นนางไหเนี่ย
ฮึบ อื้อหือ อ่า
เอ้าจบแล้วพ่อโอ้เปลี่ยนจังหวะแล้ว
อันนี้เป็นจังหวะเขาเรียกว่า
เอาเล่น เล่นได้หลายจังหวะ
อันนั้นจังหวะแห่อันนี้จังหวะสีโคตรบูรณ์
อ่า
เพลง
อ๋อ
สีโคตรบูรณ์ครับ
แล้วดูหน้าน้องมีความสุขมาก
อ่า น้องกิ๊ฟน้อย เดี๋ยวดูท่านผู้ชมฮะ ก็ไม่น่าเชื่อนะ นี่
อืม
เป็นเด็กผู้หญิงนะ
เออ
ปกติเครื่องดนตรีพวกนี้ส่วนใหญ่จะเห็นผู้ชายเล่นใช่ไหม
เด็กผู้ชายแต่มันก็ดูตัวเล็กๆเบาๆเนาะ
อ่า นี่
มีอีกไหมมีอีกไหม
อ่า อ่ามีกี่คลิปนะทีมงาน ทีมงานมีกี่คลิปมะอ่า นี่ นะ น่ารักนะ เออเอาดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับท่านผู้ชมครับให้เห็นว่าเยาวชนของเราเนี่ยนะฮะ ก็มีการสืบสานดนตรีสารพื้นบ้านของเฮาเนาะ เห็นแล้วกระมวลอ่าเดี๋ยวออกงาน
ลายแรกครับพิเศษสำหรับพี่น้องบ้านบุ้งเลอ
ออกงานโชว์พิณ
ลายผู้ไทยป้อนน้ำกันงามๆพี่น้องครับ
เป็นไง แต่งตัวน่ารักเชียวมีกิฟอันหนึ่ง
อันนี้พินพินไฟฟ้าใช่ไหมพี่เนี้ย
เออเขาชื่อกิฟเขาเลยมีกิฟอยู่หนึ่งอันนะฮะ ดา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 
เก่งจังเลยอ่ะ
ดา ดาตู
เป็นคุณพ่อคุณแม่นี่ภูมิใจแย่เลยเนาะ โอ้โห อันนี้จังหวะอะไรพี่พี่อย่าเพิ่งหลับตาสิบอกก่อน
เอามันมันมันอินมันอินเออ
มันอิน คุณกำภูก็ชอบพิณมาก มันอยู่ใน <laughs> ภาวะ มันสิจกตาข่อยแล้วเว้ยโอ้ย
เออ
มันมันมันเหมือนอยู่ในจิตวิญญาณใช่ไหมคุณกำภูเวลาคุณฟังเสียงพิณอ่ะ
เออ มันมวนตัว
มันเข้าไปลึกๆในใจใช่ไหม
ใช่ใช่ มัน
อันนี้เราก็เข้าไม่ถึงเขานะ
ฟังแล้วแบบ มัน มันขึ้นเลยอ่ะคุณรัชนี
อะไรขึ้น
ขึ้นเลย
<laughs> คุณนี่
มันขึ้นเลยอ่ะ โอ้ยผู้เฒ่าบ้านเฮาได้ยินบ่ได้เลยครับ
เอ้า ได้ติปด้วยนะน่ะนั่นใส่กระเป๋าเสื้อให้เล
อ่า เห็นไหม
ย เอาเป็นอาชีพได้แล้วนะ
เอา
นั่นน่ะน่ะใส่กระเป๋าเสื้อเพราะว่าน้องไม่มือไม่ว่างที่จะรับตังค์นะคะก็ใส่กระเป๋าได้เลยนะ
นี่ ใช่
นี่คือความน่ารักของคนดูเนาะชอบก็ให้ติป
นี่ ใช่ครับ น่ารัก เนี่ยฮะโชว์ได้แล้วก็รับงานได้นะครับงานแห่งานบุญประเพณีงานอะไรต่อมีอะไรต่างๆปรากฏว่าก็เป็นทุนการศึกษาของน้องเอง
อ๋อเอายังเรียนอยู่
สามารถที่จะส่งตัวเองเรียนหนังสือ
เรียนที่ไหนอะคะ
อ่าเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามปีสอง
อ๋อโอ้สารคามนี่เขาดังเรื่องดนตรีนะ
แต่ว่า น้องเขาฝึกพิณมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะ
ค่ะ
ไม่ใช่มาฝึกในมหาวิทยาลัยนะ
เหรอ
อยากรู้เรื่องราวเขาไหมล่ะ
อยากรู้
ผมแอบไปคุยกับน้องเขามาไม่ได้ชวนคุณไป
โม้ คุณอย่ามาโม้พี่กำภูไปคุยตอนไหน
จริง ผมแอบไปชวนคุยกับน้องกิ๊ฟน้อยมา
จริงเหรอ
อ่ะเดี๋ยวให้คุณรัชนีท่านผู้ชมไปดูว่าผมคุยกับน้องว่าอะไรเชิญครับ น้องกิฟต์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้โห น้องกิฟต์โตเป็นสาวแล้วเนาะ เออพูด
<laughs>
พูดเหมือนคนเคยเห็นตั้งแต่สมัยกิฟเป็นเด็กเลยเนาะเอ๊ะรู้ไหมว่าพี่คือใครนะฮะพี่ร้อยตำรวจโทปลอมตัวมา <laughs> พี่กำภูนะจากรายการเรื่องพบค่ำช่องเก้านะครับ ความจริงเนี่ยพี่ก็เห็นกิฟเล่นพิณอยู่ในโซเชียลมานาน ตั้งแต่ตัวเล็กๆเลย นะครับแล้วก็เอ่อแล้วก็ได้เห็นผ่านหูผ่านตามาเป็นระยะนะครับ ก็เอ่อยังเคยคิดว่าเออเด็กคนนี้เก่งเนาะ เล่นพิณตั้งแต่เด็กๆแล้วหาผู้หญิงเล่นพิณเนี่ย มันก็ไม่ง่ายนะครับส่วนใหญ่จะเป็นดนตรีของผู้ชายเนาะ เออจนกระทั่งโตเป็นสาวตอนนี้เรียนเรียนอยู่ชั้นอะไรลูก
อยู่มหาลัยปีสองค่ะ
อยู่มหาวิทยาลัยอะไรครับ
อ่ามหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ
โอ้เป็นมหาวิทยาลัยที่สอนศิลปินเยอะมากเลยหมอลำทั้งหลายเกิดที่นี่นักดนตรีทั้งหลายแถวอีสานบ้านเฮาเกิดหมองนี่เนาะนะครับ
ค่ะ
พี่กำภูอาจจะหน้าตาดูไม่ใช่คนอีสานแต่กระเว้าอีสานได้เด้ครับอืม
<laughs>
อาจสิเป็นซ่องเกาหลีแน่ประมาณนั้นเนาะ
อ๋อค่ะโอเคค่ะ
เออเออโอเคค่ะ ก็เออ น้องกิฟเนี่ย เรียนพิณชอบพิณตั้งแต่อายุเท่าไหร่
หนูเริ่มเรียนพิณตั้งแต่เอ่ออายุประมาณ สิบเอ็ดขวบค่ะ
สิบเอ็ดขวบเลยเหรอ มีคนบังคับให้เรียนหรือว่าอยากเรียนเองหรือว่าตอนตอนอายุสิบเอ็ดขวบนี่เกิดความรู้สึกอะไรอ่ะทำไมอยากเรียนพิณ
ใช่ค่ะ เอ่อสิบเอ็ดขวบนี่ยังยังไม่รู้สึกชอบรู้สึกอะไรพอดีว่า คนที่บ้านชอบเสียงพิณก็เลยอยากให้ไปเรียนแต่ว่าโดยส่วนตัวของหนูเองอยู่แล้วเป็นคนชอบเสียงดนตรีค่ะคือชอบร้องเพลงชอบอะไรอยู่แล้วอะค่ะ
อ๋อ
ก็เลยไปเรียนพิณค่ะแล้วทีนี้ก็มันก็เลย ได้พัฒนาไปเรื่อยๆก็เลยกลายมาเป็นอาชีพ
อืมเอาชอบร้องเพลงทำไมไม่ร้องเพลงทำไมไปเรียนพิณล่ะ
โอ้ย หนูก็มันเสียงมันมันไม่ให้ค่ะเสียงมันมันทางพิณมันรุ่งกว่า <laughs> ชอบชอบร้องร้องสนุกสนุกเฉยๆค่ะร้องสนุกสนุก
แมนบอ เอาร้องร้องร้องห้องห้องเพลงให้ฟังเพลงหนึ่งฮะ
โอ้
ให้เหรอ ให้เรียนพิณดีกว่าที
ไม่เอาดีกว่าค่ะดูเพลินดูเพลิน ดีดดีดพิณดีกว่าค่ะดีดพิณดีกว่า
เออเกิน เรียนพิณดีกว่าใช่ไหม นะครับก็ยากไหมเล่นพิณตอนอายุสิบเอ็ดขวบมาเป็นตอนอายุกี่ขวบอ่ะ
<laughs> ได้หนึ่งปีหนูออกงานเลยค่ะ
เหรอ
ก็ค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่
รู้สึกไหมว่าตัวเองแบบ มีพรสวรรค์หรือว่าจริงๆมีความพยายามอย่างมากเลยกว่าจะเล่นได้ ออกงานหรือว่าจริงๆพอจับอะไรมันก็เป็นไปหมดเลยมันมันสนุกมันเป็นไปหมดเลยอย่างนั้นอ่ะ
เอ่อ น่าจะมีทั้งพรสวรรค์และพรแสวงค่ะ ก็คือหนูซ้อมทุกวันช่วงแรกๆที่หัดพิณก็คืออย่างน้อยขั้นต่ำเลยวันหนึ่งอ่ะเล่นสองชั่วโมงต่อกันคือเป็นขั้นต่ำฝึกทุกวันค่ะตอนแรกๆแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยฝึกแล้วค่ะขี้เกียจ
อืม เหรอ เออ อืม มันเจ็บนิ้วไหมอ่ะเล่นพิณเนี่ยเจ็บนิ้วไหม
<laughs> ตอนตอนแรกๆก็อาจจะมีเจ็บค่ะแต่จำจำความรู้สึกไม่ได้แล้ว
มือด้านไหม มือผู้หญิงด้านไหม
จ้ะ
ตรงตรงที่เราจับสายพิณด้านไหม
แล้วก็ด้านด้านเนี่ยค่ะ
ไหน ไหนดูฝ่ามือหน่อย
แต่ก็ไม่ได้ด้าน
ไหนดูฝ่ามือหน่อยดูฝ่ามือหน่อย
แต่ว่า
โอ้ วาสนาดีตัวเนี่ย เดี๋ยวที่หมอที่เบิ้งไล่มือให้
โอ้ อ่า
<laughs> โอ้วาสนาดี นะฮะเออเส้นสมองก็ดีมากนะครับเออเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่
เอาแรงมากอันนี้
<laughs> ฮะ
อาจจะเป็นเรื่องจริง
เออเป็นเรื่องจริงเหรอเอ้ากับหมอดูเนาะเออ
อ๋อ
เออ ครับเออแล้วตอนนี้ก็เล่นมากี่ปีแล้วเนี่ยตั้งแต่อายุสิบเอ็ดขวบตอนนี้
ก็ยี่สิบเอ็ดปีเขาเล่นมาสิบปีแล้วค่ะ
ครับตอนนี้เราเล่นเดี่ยวหรือว่าเป็นวง backup เป็นอะไร
เอ่อเป็นเป็นเดี่ยวค่ะเล่นเดี่ยวจะไปออกงานก็แบบไปโชว์ไปเปิด backing track แล้วก็ไปโชว์เดี่ยวค่ะไม่ไม่ได้มีวงเป็นของตัวเองค่ะ
เออตอนนี้พอ
เพราะว่า ก็เรียนอยู่ก็เลยแบบอืม
อืม
ไม่ไม่สะดวกที่จะไปอยู่ร่วมวงค่ะเพราะว่าแบบมันก็ต้อง
ครับ
มีเวลาเรียนก็เลยไม่ค่อยได้รับงานเท่าไหร่ค่ะ
เออแล้วเรียนสายอะไรทุกวันเนี่ย
อ่าเรียนครูดนตรีค่ะ
อ๋อเรียนเป็นครูดนตรีเลยหมายความว่าถ้าถ้าเรียนจบปริญญาตรีไปเนี่ยน้องกิฟก็น่าจะเป็นไปสอบเป็นครูแล้วก็สอนดนตรีต่อไปเลย
ค่ะ
อะไรอย่างนั้น
อาจจะไม่ไม่ยังไม่แน่ใจรอจบก่อนเผื่ออยากไปต่อเรียนต่อค่ะ
อืม อ๋ออยากจะไปเรียนต่ออีกนะครับพัฒนาไปเรื่อยๆอืม
ใช่ค่ะ แต่ตอนนี้ก็มีค่ายพิณเป็นของตัวเองค่ะค่ายพิณร้อยเอ็ดค่ะพอดีว่าพ่อก็อยากให้ไปเรียนต่อที่อเมริกาค่ะคือไปไปเรียนกับญาติอเมริกา
เออ อืม ครับ เออ
ก็คืออยากให้เอาพิณไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไป
ไปต่อยอดเลยสอนออก
ใช่ค่ะไปต่อยอด
โกอินเตอร์ไปเลย
หนูก็ ใช่ใช่ค่ะแล้วทีนี้หนูก็เลย ก็ก็คิดว่าค่ะก็อาจจะไม่ได้เป็นครูอาจจะไปเรียนต่อที่เมืองนอกค่ะ
โอ้วางแผนไว้อย่างนั้นแล้ว
แต่ก็ ใช่ค่ะแต่ก็ยังยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ก็มันก็เป็นแค่แผนอีกสองปีข้างหน้า
อืม ครับ อืม
ตอนนี้เราก็ต้องทำปัจจุบันให้ดีก่อนค่ะ
ครับ อ่าคำว่ามีค่ายพิณเป็นของตัวเองเนี่ยคือคืออะไรฮะรับสอนเปิดคอร์สสอนพิณ
ไม่ค่ะทำเป็นโรงงานพิณนะคะหนูขายพิณค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะพ่อพ่อเป็นพ่อเป็น
อันนี้โรงงานนี่ทำที่เห็นเนี่ยคือทำเองที่เห็นอยู่หน้าจอนี่คือฝีมือการทำพิณของของที่บ้านเหรอ
ของพ่อ
พ่อทำเหรอ
ใช่ค่ะ ค่ะ
พ่อเป็นมือ
หนูทำไม่เป็นนะคะ
พ่อเป็นมือพิณใช่ไหมเป็นอดีต
ไม่ค่ะ
เอ้าคือเฮ็ดดนเอ้าไม่ใช่มือพิณแล้วทำไมทำพิณได้อ่ะพ่ออะ
ไม่ไม่ ก็ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีพ่อมีความรู้ทักษะแบบเกี่ยวกับการทำแบบสิ่งสวยงามอะไรประมาณเนี้ยค่ะแบบพวกเฟอ้ร์นิเจอร์พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ เหรอพ่ออยู่บ้านไหมนี่
อ่าตอนนี้หนูอยู่อยู่บ้านค่ะพ่อพ่อสอนอยู่โรงเรียนค่ะแต่หนูอยู่สารคาม
อ๋ออ๋อคุณพ่อเป็นครู
ใช่ค่ะ
โอ้เป็นลูกครูติ เออ
<laughs>
อ๋อคุณพ่อเฮ็ดเองเนาะคุณพ่อเฮ็ดเองเออแต่พิณที่เห็นอยู่ข้างหลังนี่นะมันจะมีสีเอ่อน้ำตาลสีดำสีเหลืองเหลืองแสดงว่าไม้มันคนละไม้ละคนละอย่างกันเลยใช่ไหม
แม่นค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะคนละไม้ค่ะ
ไม้อะไรบ้างไม้อะไรบ้างน้องน้องกิฟบอกได้ไหมที่อยู่ข้างหลังอะ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นไม้แต้ดำอันนี้ก็เป็นไม้แต้ดำ
ไม้แต้ เออ
ใช่ค่ะไม้แต้อันนี้ไม้ขนุนค่ะ
เออสวยเนาะ ไม้ขนุนเออแล้วอันข้างๆไม้อะไรฮะ
ไม้ไม้สักทองค่ะ
ไม้สักทองและอันดำปีนี่แหละฮะ
ดำปี อันนี้ของหนูเองค่ะไม้แต้ดำค่ะเคลือบเงา
ไม้แต้ดำ โอ้แสดงว่าเล่นพิณมาละเอาไม้อันอันอันสุดท้ายข้างข้างด้านข้างเนี่ย เนี่ยเนี่ยด้านขวา
นะคะ
ด้านขวา
นี่เหรอคะ
เออ ไม้อะไร
เอ่อเป็นไม้ขนุนค่ะ
ไม้ขนุน
ไม้
ในบรรดาไม้สักไม้แต้ดำไม้ขนุนไม้อะไรมันเสียงเพราะที่สุด
อืม ถ้าเป็นพิณโป่ง จะเป็นไม้ขนุนค่ะ
มันจะดังแบบไหน
สำหรับหนูนะคะ
มันดังแหลมหรือว่าดัง
มันจะจะเสียงดังจะดังกว่ากับไม้สักทองก็เสียงดีค่ะ
เออ ถามว่าราคาแต่ละตัวเนี่ยแพงไหมอ่ะ สีดำเอาไม้บักแต้ดำก่อนเอา
ก็ บักแต่ดำก็คือเอาเข็บภาษากลางเริ่มต้นนะคะก็จะเป็นรุ่นอีโคโนไมค่ะราคา สี่พันห้าร้อย บาทค่ะจะเริ่มต้นค่ะถ้าเป็นไม้แตก
อืม ไม้แต้ ไม้สักเลย
แต่ว่าถ้าเป็น เป็นพิณไฟฟ้าราคาเริ่มต้นน่ะจะอยู่ที่สองพันแปดร้อยเก้าสิบบาทค่ะจะเป็นรุ่นนี้ค่ะรุ่นเริ่มต้นสำหรับคนแบบเอ่อมีงบน้อยต้องการเอาไปออกงาน
อ๋อ ครับ อืม
นี้ค่ะ
ครับ
ส่วนพิณโป่งธรรมดานะคะเริ่มต้นอยู่ที่สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
อืมก็คือเอาไปฝึกเอาไปซ้อมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พิณโป่งธรรมดาเอาไปซ้อมเอาไปเรียนใช่ไหม แต่ถ้าจะออกงานเลยก็ต้องเป็นพิณไฟฟ้าเนาะ
ใช่ค่ะ
นะ
ใช่ค่ะถ้าออกงานแห่ก็เหมาะสมเอ่อเหมาะที่จะเป็นพิณไฟฟ้ามากกว่าค่ะเพราะว่าถ้าพิณโป่ง
จริงๆก็สวย
ไม่ไม่เหมาะค่ะ
ครับ เออจริงๆก็สวยนะอุ้ยไม้แต้สวยมากเลยนะฮะสวยจริงๆเลยนะครับสำหรับคนที่ชอบพิณเนาะอ่าวันนี้เดี๋ยวรายการเรื่องพบค่ำขอบคุณน้องกิฟต์นะครับที่เอ่ออย่าอย่าลืมล่อเบิงรายการเด้อนะครับอันนี้ อัดเสียงเอาไว้แล้วไปออกรายการช่องเก้านะครับเออถ้าใครจะติดต่องานน้องกิฟต์นะครับติดต่อยังไงบอกเบอร์โทรศัพท์เลย
เอ่อไม่ไม่เบอร์ดีกว่าติดต่อมาทางอ่า เพจก็ได้ค่ะเพจเฟซบุ๊ก
ครับ
ก็ได้ค่ะ
เออเขียนไปที่เพจ เฟซบุ๊ก เนาะ
ค่ะ
เออชัด
กิ๊ฟน้อยพนมไพร
เอ่อกิ๊ฟน้อยพนมไพรนะครับยังใช้ใช้ชื่อนี้เนาะกิ๊ฟน้อยพนมไพรบ้านอยู่พนมไพร
ค่ะ ใช้ชื่อนี้ค่ะใช้ชื่อนี้
บ้านอยู่พนมไพรติล่ะ
แมนค่ะ พนมไพรค่ะแมนค่ะ
โอ้เป็นเป็นสาว แอล เอ เนาะอืม
แมนค่ะ แอล เอ
สาวร้อยเอ็ด
ลอสแองเจลิสไม่ใช่ร้อยเอ็ด
เออลอสแองเจลิส โอเค วันนี้พี่กำภูขอบคุณมากๆนะจ๊ะขอให้โด่งดังโด่งดังแล้วก็ไปตามฝันนะครับนู่นเลยไปเผยแพร่วิชาพิณให้ชาวโลกได้รู้จักวัฒนธรรมเสียงดนตรีชาวอีสานบ้านเฮาเนาะอืมเสียดายน้องเขาเล่นพิณเสียงพิณมันไม่ออกไม่งั้นซิลัมไซพินของน้องกิฟให้ฟังโอ้
ไปไปโอกาสหน้าค่ะ
เนาะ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 แม่
เดี๋ยวเพื่อนหนูไปยามไปยามช่องค่ะ
ครับมายามเด้อล่ะเด้อเออมายามกันอย่าลืมเอาปลาแดกมายามน้ำเด้อเออ
ค่ะ อ๋อ
เออ เนาะ
ค่ะ
<laughs> ขอบคุณหลายๆบ๊ายบาย
โอเคค่ะสวัสดี
สวัสดีจ้า
โอ้โห
นั่นแหละครับ
เก่งมากปรบมือให้เลย
แล้วก็ เดี๋ยวอีกไม่นานจะมีพิณจากบ้านน้องมาถึงมือผม
ทำไมอ่ะพี่ขอเขาไว้เหรอ
นะฮะ ผมจะซื้อเลย
<laughs>
ผมจะซื้อเลย
ได้ข่าวว่ามีอยู่สองอันแล้ว
แล้วน้องกิฟเขาบอกว่าถ้าพี่กำภูซื้อ
อ่า
จะสอนพี่กำภูให้ดีดให้เป็น
จะ แล้วน้องจะสอนยังไงอยู่ตั้งไกล
ก็ไม่รู้ว่าสอนปรึกษาหรือจะมาสอนที่สวนก็ได้
อ๋อออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยนะเออ
เออ เออไม่ต้องออนไลน์ครับมาสอนที่สวนก็ได้
อ่าก็ต่อไปนะคะก็จะมีพลบค่ำโชว์เวอร์ชั่นคุณกำภูดีดพิน
เออ แต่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 เอาจะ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 เดี๋ยวจะ
เตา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 
พยายามเรียน จะพยายามเรียนมา
<laughs>
นะครับพี่ๆน้องๆจะได้ฟังนะฮะเออ
ค่ะน้องน้องกิฟต์คะลูกศิษย์คนนี้อาจจะสอนยากนิดนึงนะคะต้องอดทนนิด
เออ ผมก็เพิ่งรู้นะว่าไม้ที่เอามาทำพิณเนี่ยนะมันหลากหลายไม้มากเลยที่เขานิยมมากคือไม้ขนุน
อืม
นะครับแล้วก็ไม้บักแต้บักแต้
ไม้แตะ
ไม้แต้ไม้
<laughs>
เงาแต้เงาแต้
ไม้ไม้แต้
เออไปไปหาแง้อยู่ที่ลำเงาแต้
<laughs> ละ
นะครับ
เง่าแตร
เงาแต้อะไรนะ
แตร
แย้มันไปไหนนะ
เข้าเง่าแตร
เงาเงาเงาแต้
เมื่อยแอแหละ
เมื่อยแอแล
แอแหละ
เออแอแล
สาวแหล่
แอแล
สาวแหล่